ยูสเบอร์
นี่สุดซอยเลยว่ะเนี่ยน่ากลัว
เปิด3
สอง เอาเลยเชิญ สองชุดจั่ว เฮ้ย
ได้หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมีตัวนั้นวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันหมายความว่าไงวะ
เข้ามา ฟอน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแปลกแปลก
แต่ทำไมเรียกเขาเป็นโง่
แปลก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 นะแปลกแปลกนะ อ่ะเอาเดินขึ้น
ได้ด้วยเหรอ
เอาเลย ไหน บอกหนึ่ง แน่นอนเด็กมันต้องเล่นอย่างนี้แล้ว มันมีหญิงบอกไว้เฮีย แหวก โดนแบกเด้ง ออกบูแล้วนี้ ไหน
ครับ
ชี้พลัง
ย่อไป รอ ยืน30,000
หมื่น 15 23 33เมื่อกี้บวกหมื่น15 8,000 23แล้วก็ติ๊กเกอร์33ใช่ ผ่านเลย เอาเลยเด็กแห่ได้ใกล้
ดีครับสองใบ เอาขึ้นมือหนึ่งใบไปใต้กล่อง โกโกวา ไปเรียนบนสุดโอ้เก่งดี
ของ06เหรอ ของเสริมเหรอ
ฮะ ใช่06จะเปิดได้ทำไมหรอ
บาทหนึ่งดูสองใบ และการเกิดสองใบจากนั้นนำการเหล่านั้นกลับขึ้นมือ และนำที่เหลือไปเป็นส่วนตามสลับนำการสองใบ ในการ์ดจากมือคุณหนึ่งใบนำการ์ดนั้นไปไว้ใต้กล่อง
ใต้กล่องหรือบนกล่อง
ไม่ถ้าเอาขึ้นสองใบอ่ะ
อ๋อถูกละ
ถ้าเอาขึ้นสองใบอ่ะแต่ถ้าเอาขึ้นใบเดียว
ถูกละถูกละ
เอาใบเดียวก็ใบบนท็อป เชี่ย เอาเรื่องนะเนี่ย
ตัวคนดี
เนี่ยของเสริมเรื่อง
อยู่นี่แหละ
ไอของเสริมก็จริง ตาย ตายไหมเนี่ย ไม่กล้า
โอเวอร์ ร้อยล้านจน
ไปดีกว่าเช่นกัน
คนนี้บวกหนึ่ง จนหนึ่ง ร้อยล้าน
ไม่กล้า ชี้พลัง
ฮะ
เฮ้ยจน
ทำไมค่าก็ถูก
ไม่เอา มันก็มีค่าเท่ากัน
ไม่เท่าคนนี้มันบูสต์2 ทีถ้าได้ช้า2 ที ที่หมีมันชอบ ยัดพลังมาตีมึงบ่อยๆไอ้หมีอะเหลี่ยมเข้าโซจั่วแบบไม่บอกเทคฮิตเที่ยหนีแต่แล้วใช่ไหม
ลงทับเลยนะ ตี โรสาม ก็ ปล่อยนะมีสกิลนะ
เอ้ยเออ
คิด พลัง
พอเลย
ลืมกดคนนี้เนี่ย ฮิตก่อน
ลุกก่อนจะเทคอะไร
ฮะ
มันเทคใครเริ่มก่อนวะช่างมัน
ไม่เออว่ะมันต้องแสดงก่อนแล้วก็เช็คนี้ก่อนมันจะถูกแสดง นำการ์ดใส่สอบไปต่ำกว่า เด็กนี้ มีสวัสดิ์เนี่ยก็จน
อืม เริ่มจน
โอเคได้แล้วอันที่ติ๊กเกอร์ขั้นหนึ่งจะแรงกว่า ที่สกิลเหมือนกัน
เท่าไหร่
18 28
หนึ่ง
อันนี้บูท13 13 23อันนี้33ติ๊กเกอร์อีก43
น่าจะ ได้ ถึกแวน บาโซ ไม่แสดง บวกได้หนึ่ง กูเชื่อมั่นนะใช่กูเชื่อมั่น กูจะต้องได้หนึ่งเพื่อสุดคิด สตาร์ทอยู่ที่18 28วันตี สตาร์ทอยู่ที่23 1 2 3 43บวก1ด้วยเทคแวน
ทีเดียวปะ
ใช่ทีเดียว
ลองนะ สนาอะไร เทคแวนจั่วหนึ่งหรือทิ้งมือก็ได้ กันบาสหนึ่ง จั่วหนึ่ง ทิ้งแล้วกัน บาสหนึ่ง โซหนึ่ง ทิ้งมือหนึ่ง คนนี้เมื่อหนึ่งจั่วถ้าคุณมีรากาศใบอื่น ยูนิตนี้บูท2,000แล้วถ้าพลังเป็น2,000 บวก2,000ไอ้บวก2,000ก็เห็น9ใส่ บูทไงบูทให้ไง
บาโซ
ก็มาส่ง ตอนนี้ตีอยู่ที่23บูท13 36 36โอ้ยเฮียกูเบื่อความบังคับพลัง
สตาร์ท21เธอใช่ไหม
ใช่
21 31 31 44 44 52
เฮ้ย ต่อไป
ตายกูตาย
100 ล้านเอ้ย100 ล้านแล้วก็โจจะโอเวอร์ก็ขอหน้าหน่อย ไปกัน ลุก กินละลายข้างเอ้ยข้างไหนเอาเงี้ย
เมื่อกี้มันให้ร้อยล้านข้างนี้
มาข้างนี้ งั้น
ใครสองคี
เออว่ะก็สองคีเนี่ย
โอเค
คี100 ล้าน
คนนี้เท่าไหร่
เอ้ยงั้นเอา100 ล้านตีกัน
เอาคิวสักตัว
ไม่มีเสีย
ใบเดียวบนมือ
อ่ะเดี๋ยวกูไม่ชอบเลย
ไอ้เหี้ยจะทำของสับเฮกก็จริงจะรีร่างใหม่เฮกก็จริงแต่ที่จะทำร่างใหม่ด้วย
เฮียแม่งใส่ลายลายหลอกกู
กูเล่นมาดาร์ก
อ๋อ
เที่ยวกัน
ตัวเก่งกู แต่ตามเกมนี้มี ดีใจเด็ก
ไม่เอาอะไรไม่อยากได้
เกมนี้
ไอ้สัตว์ให้กูใช้บาร์ช่างหัวแม่งกูไม่สน เด็กกูไม่สนบาส ไม่เป็นไรกูโดดบอร์ดฟรีเว้ย
ไม่กาด ทำไมกูไม่กาดนะอย่าลืมไปปีศาจแบบ
โดนฉีกเลย
เออ
หน้ามืด
นะ ตอนนี้กูติ๋มอ่ะ
เห็นบิด
วัดหนึ่งตัวหนึ่ง คอหนึ่ง
แม่คอทิ้งมือหนึ่ง
คอหรือทิ้งเออ ตอนนี้ติ๋ม
เทคแม่งบังคับอ่ะมึงไม่คอมึงทิ้งมือ
เออตอนนี้ติ๋มอ่ะ วัดหนึ่ง ติ๋มอ่ะ
ก็แค่สั่งแวนบิดแค่นั้นแหละเออเข้า
ฮิวได้ปะฮิว
จะไปยากอะไร เที่ยว
ติ๋มอ่ะ
จะไปยากอะไรก็แค่สั่งบิดแค่นั้นแหละ
เกมนี้ เกมนี้โคตรติ๋ม
ต้องควรที่ใจดี จะ กูไม่ได้ใช้มึงเลย
แล้วก็แบนบิดใช่ไหม
ใจเย็นไอ้เหี้ยเด็กกูยิ่งไม่มีเหี้ยอะไรเล่นจริงๆอยู่
โอ้เสิร์ฟเพออีกแล้ว ทำไมดีไม่มีเสิร์ฟเพอบ้างวะ
ไอ้กูมีเหอะเด็กกูไม่ได้อยู่ tier meta เลยไอ้สัตว์
กูว่ากูจะเก็บแดงมาเล่นนะซื้อแดงมาเล่นแต่ประเด็นคือกูต้องไปนั่งไล่ซื้อตั้งแต่01
สู้ๆครับ
เดี๋ยวเบียวหน่อยก็ได้เงี้ยไม่ได้ไปเอกแม่ง
กูอยากได้ฮิวเกตสาม
ถึงแดง
13โอเวอร์เข้า
เอ้ยเดี๋ยว13นี่หว่า
13เอง
เอ้ยไม่ได้เฮียไม่มีรายการ
ฮิว หมื่นแล้วก็บวกอีกหมื่น คี พลังข้างนี้หมดเลยแล้วก็บวกอีกหมื่น
มาอย่างงี้กูก็ตายดิ
21เอง
21เองเองกันได้
คุณเลือกปล่อยคุณเกาะผิดไปเชื่อผมปะ
คันนี้มันแรงมากเลยนะ
แรงควายเลย สตาร์ทอยู่ที่16
เออมึงนะแบบ
เนี่ยคุณถือคุณก็ไม่พูด ตัวหนึ่ง
จะดันแดมไงวะเนี่ย กูว่ามีวิธีแหละโฆษณาอะไร ก็มีวิธีแล้ว
ใช่มันมี ถ้าคุณพยายาม
เท คแรกก่อน คอหนึ่ง อืม
เชี่ยสี่ไดเชี่ย
อืม สี่ได้
คอมโบสี่ได
ลุย ทิ้งมือ สี่ได้
เข้า เท่าไหร่
ชี้พลัง
ไอ้สัสสี่ไดของจริงเชียว
โอ้แม่งสี่ได้เอาทีเดียว
ฟอนแถวหน้าหมื่น
สแตนสกิล
กูเหลือจะเชื่อสี่ไดแถวหน้าหมื่น
เชื่อจริง บายคนนี้ ก็
ไม่จริง
ไม่หรอกคนนี้มือ แล้วก็สกิลคนนี้ ก็โซ จูไปแล้วก็โซตีทิกเกอร์ขนาดของทางนี้ ทางกัน ฮิสกี
เท่าไหร่
18 28เพอ38
43
18เพอ28อันนี้38 trigger อีก48ก็ต่างกันหมื่นเดียวนี่หว่า ต่างแค่ trigger ฮิสกีนะฮิสกี <laughs> ให้วะล่ะให้วะล่ะ ให้วะล่ะ
43
โอ้อะไรวะแค่ออเดอร์
53
โอ้อะไรวะแค่ออเดอร์ขึ้นมือ
แหมหยิบมาขนาดนี้กูไม่รู้เลยมึงจะหยิบอะไร
หยิบอะไร ตายเนี่ย1-1เท่ามั้งเนี่ยเกมนี้
จะน่าจะ มึงคิดเยอะกูอาจจะตกโอเวอร์ก็ได้ กูสองใบ
ตกโอเวอร์เลยนะ กะไงเนี่ย
หนึ่งใบขึ้นมาหนึ่งใบแปดเอา
ถ้าไม่เช็คคีคีถ้าไม่เช็คคีคีก็รอด เช็คคีคีก็ตาย
เอก เด็กกูสั่งได้
อะไร
เด็กกูสั่งได้ แวนตี23
เพอปะ
เพอ กูมีเพอสองใบ
เออว่ะใช่
คนนี้บอก5,000ถ้ามีการเพอ
มาจอแวน
พลังบวก10,000จากเทคแวนมันบวกได้แค่เรียนะ
รู้แล้วรู้แล้วเผื่อมันจะออแวนออแวนก็ได้ ใช่ปะล่ะอะไรก็ไม่แน่นอนอ่ะเผื่อจะออแวนออแวนก็ได้2เนี่ย สี่สอง
ไร ออแวน ออแวน ออแวน
มันกะไม่ได้
normal เหรอ
เฮ้ย ไม่เปลี่ยน
เชี่ย มือดีเกิน
ไม่เปลี่ยนนะ
เปลี่ยนสามแล้วกัน ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวกูตามไป
ไม่ตัดใครเลยไหม ไม่มี
ลูกเต่าเอาไปอย่างนี้ไม่รู้เกี่ยว
เอาโทษโทษโทษ
เอา
เออเชิญ
กูไม่เชื่อในสายตาตัวเอง
ทำไม
กูทอยได้6 2รอบ
<laughs> โอ้โหมืออะไรวะเนี่ย เออแล้วหลังจั่ว
มือดีนี่ มือดีนี่
เดี๋ยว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 
มือดีเข้าเลย
ไม่ใช่อะไร คิดว่า
อู้ ย่อแวน
ฮิโอแวน
ใจเย็นใจเย็นไอ้เหี้ย เด็กกูสั่งอย่างนั้นไม่ได้
เด็กสั่งไป
ไอ้ใช่เด็กแม่งสั่งไม่ได้จริงๆแล้วแต่พรแล้วแต่ปรารถนาไอ้เหี้ย โอ้กูเชื่อจริงๆด้วยสัตว์ ได้หนึ่ง
เฮ้ย อ่ะเข้าเลย
ชี้พลัง หยุด 20,000อ่าน หยุด
เฮ้ย พี่ ออเดอร์ผมใส่แค่7ใบ ไม่มาไม่หยุดเลย
ธรรมดา
ไม่มาไม่หยุดเลย อ่า ทิ้งไม่ได้
คนเขาจะมา
อ่ะทิ้งแล้วก็เอาออเดอร์ขึ้นมือ
จะไปห้ามอะไรคนมา
เอาใครขึ้นวะ
แล้วเราก็จะทำการ
แวนบิท
ไม่ ได้ก่อนได้บวกได้ โดดบอเอาบวกหมื่น เดี๋ยวคุณไม่มียิงแล้วเดี๋ยวคุณยิง
ซีเรียสกับกูได้กลัว
หมื่น เอาได้ฮิวสักใบมั้งละ
เข้ามาเลย
100 ล้านคีเอ้ยคีแวน100 ล้าน ฮิวก่อน
คนไหนคีนะแวนคี
คีแวนไง
อันนี้ 100 ล้าน
คีแวน100 ล้านแล้วก็ ดอยวะยัง
ยัง
ดอแล้วก็ดอจากเทปโอ เหมือนเซนรู้เหมือนเซนรู้ร้อยล้าน
ไอ้ กูจะตายโอเวอร์
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย
อุ้ยกูจะตาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ยหน้าสั่นเลย อยู่ๆก็เป็นลมแดดครับ
ว่าตัวบูทฮิตเอาออเดอร์ไปไหนวะไม่งั้นบนออเดอร์แล้วเนี่ย
ขึ้นไปสอง ใต้กล่อง กูโลภนะ กูสงสัยคำนี้กูโลภนะ คุณก็แค่เชื่อในสิ่งที่คุณทำ
ถ้ามันได้โอเวอร์กลับนี่กูว่าแอบไหลอยู่นะ ไม่หมายถึงนะ ถ้าแบบไม่ตกอ่ะแล้วแบบมาได้ตอนไหนอ่ะ แอบจี๊ดอยู่นะ
กูเชื่อมั่นกูได้
อ๋อได้คี
กูเชื่อมั่นกูได้ทิกเกอร์ออก
โอเคใส่ฮิวเทค เท่าไหร่
18ขอ10,000
อ๋อหมื่นให้หมื่นห้า
แวนตี
ไม่กาด
หรือ จริงๆกูควรเอาข้างนี้ตีก่อนแล้วเอาข้างนี้ ใช่ช่างมันแม่ง ข้างนี้ตีก่อน18
โอ้ย 15,000
อุ้ยบ้านรวยจัง
ไม่กาด
ขี้ขี้ขี้
คุย เลิกเล่น
โอ้ยเหี้ยตัวบูฮิตกู
อันเทิร์น โอ้ยฉันจะตายโอ้ย โอ้ยก่อนฉันจะตายแล้วโอ้ย
เชย เทคแวนบ้านไม่เจอ คิดอะไรไม่ออก
คิดอะไรไม่ออกบาสไว้ก่อน
เออคิดอะไรไม่ออกมาไม่ก่อน เวละไล่โซหนึ่ง ดูสาม อะไรต่อวะลืม ทิ้งการ์ดหนึ่งใบนั้นและสับกองการ์ดการ์ดที่มีเกรดเท่ากับหรือต่ำกว่า vanguard คุณจากใบละโซคนหนึ่งใบ
คืนนี้จะหอม
ทิ้งคนนี้
อ่า
เอาสับกอง อ่ะแล้วก็ชุบเกรดหนึ่งไปหนึ่งชุบ โซ อ่ะ แล้วก็ โอเคครบ
เชี่ยกูตาย
ตี
อะไร
โซ ทิ้ง 21 21 29กับอีก13,000อะไรไปอีก
42เอ้ยเท่าไหร่นะ
มัน
21 29มีบวกพลังอีกไหม
21 เนี่ยบู13
21 29 39 42
4 4 2ไม่บทเล่นกันไว้มาไม่รู้คิดไม่ทันฟิว
มึงอะช้าเก่งมันรู้เปล่า
เอานี่เอานี่เอานี่
มึงเอาสองไม้แล้วก็จุดๆ
เมื่อกี้ไม่ฮิตใช่ไหมรู้แล้วเอานี้เดียว
ไม่ได้ปล่อย
สองคิ
เท่าไหร่
บู13 23สกิล33ทิกเกอร์4 4 4 3 2คิ ตายเฮ้ย
เฮ้ยปากหมาอีอ่ะ
ไป
เซฟ ไหมใช่เซฟ
แวนคิดเดียวไปฮิเทค
เอาไปเถอะไอ้เหี้ย จะหน้าตัวหนึ่ง เสียงสวรรค์
ก็ดีว่ะไม่มีชิวอ่ะ
ครับ ใช่ไว้จริง เทคแวน ไม่แปะเว้ย กูไม่มีไม่ใช่อะไรหรอก สตาร์ทอยู่ที่15 25 33
ได้แปะอะไรปะ
ไม่ได้แปะ
เท่าไหร่นะ33
เออ
28 38
ใช่ต้องจั่ว แวนตี
จีนะ
โอนข้างบวกอีก10,000
อย่า
ฟอนบวกอีก10,000
ให้อภัยได้
แรงควาย
สองทีใช่ไหม ปล่อยเลยรอพลัง รอพลังโอ้โห
คุ้มเลยสัตว์
คุ้มเลย
คุ้มเลยสัตว์เลย
เชิญ
โอ้ยฉันจะตายโอ้ย
จู่หิวจริงเฮียโฆษณาอะไร เฮ้ยไม่มีอะไรเล่นเลย อ่ะเทคแวนที่ไม่ออก
คิดอะไรไม่ออกก็วาดไว้ก่อน
เอ้ยโทษบาสจั่วก่อน เออแล้วก็ค่อยพอ
มันต่างกันยังไงวะ
เออก็จริง อะไรอย่างเงี้ย
กูสงสัยหนึ่งอย่างมันต่างกันยังไงวะ
ก็จริง
เมื่อบูทปะหรือเมื่อโจมตี
มันบอกว่ามีเกณฑ์หนึ่ง
เมื่อโจมตีฮิต
เอ้ย
อ๋อเมื่อโจมตีฮิตในการต่อสู้ที่ยูนิตมีบูท
เมื่อโจมตีฮิตการ์ด
การต่อสู้ที่ยูนิตมีบูท
เมื่อโจมตีฮิตแวนการ์ดการต่อสู้ ก็คือว่า
คนนี้บูทเท่าไหร่
บูท13ไม่ไอเนี่ยมันกดได้ตอน
ไม่จริงๆตอนที่
แวน
เพราะมันจะเป็นอย่างนี้ คนนี้จะฮิตเทคฮิตเทคคนนี้จะมันบอกแค่ว่ามีเรียกะเกณฑ์ 1 3 ใบมันจะบวก5,000มันไม่ได้บอกว่าบูท
เออใช่ ใช่นั่นแหละเออขอบคุณที่ช่วยแล้วกันนะ <laughs> ใจดีซะด้วย
ไหนๆกูก็จะแพ้อยู่แล้ว
อ่ะ
เท่าไหร่
เพออีก
เพอปะ กดเทคไหม
กดดีไหมเออใช่คิดอยู่ กดเลย แบบบาโซ
บวก2,000สตาร์ทอยู่ที่3 3 3 3 3บวก16 40
33
33 49กี่ได้
เมื่อ สามได้ยัง
โอเค
คิดว่ากูเล่นคิดว่ากูเล่นผูกได้เหรอ ถ้าจะรอดอย่างไงเฮียกูแพ้แล้วล่ะ
3 4 3 58ไหม เดี๋ยว
ใช่33
ก็16
33 33กับ13 33 46 46ก็59
49 ทำไม59วะ
ก็33
เออใช่
33ตี 13,000
49โทษกูลืม
ตกเลขกันหมดเลย
33
ตกเลขกันหมดเลย
ต้องวัน ตบทีวะมา
ไปคีนะ
เจอเฮีย เก่งดีนี่ แต่ว่า